สวัสดีค่ะ พบกันใน Asia Bookie Live Thailand นะคะช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลค่ะข่าวแรกนะคะมาพูดถึงฟุตบอลลาลิก้าค่ะบาร์เซโลนาเขาก็โกงความตายอีกแล้วนะคะเมื่อเขาบุกไปโดนโอซาซูน่าขึ้นนำก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นค่ะเหลือ 10 คนตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรกเลยเพราะว่าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะคะเขาดันโดนใบเหลืองแดงนั่นเองค่ะแต่ว่าต้นครึ่งหลังนะคะพวกเขามาได้เปดี้ยิงตีเสมอก่อนที่ท้ายเกมนะคะในนาทีที่ 85 ค่ะจะได้ตัวสำรองอย่างราฟินญามาหม่งประตูชัยให้นะคะคว้าชัยชนะไป2-1ทำให้เจ้าบุญโยเก็บเพิ่มเป็นทั้งหมด 37 คะแนนนะคะจาก 14 นัดค่ะแต่ว่ายังทิ้งห่างกับเรอัลมาดริดอยู่ทั้งหมด 5 คะแนนนะคะแล้วก็การันตีนำจ่าฝูงก่อนพักเบรกบอลโลกค่ะ สำหรับฟุตบอลเซเรียอาค่ะเอซีมิลานก็ไปเจอกับเคมโมเนเซ่นะคะทางด้านเอซีมิลานค่ะเขาก็มีฝ่ายเป็นชัยเหนือกว่าทุกๆอย่างเลยนะคะทั้งการครองบอลแล้วก็โอกาสที่เขาทำประตูในเกมเมื่อคืนนี้ค่ะแต่ว่าสุดท้ายนะคะก็ยังไม่ได้แต้มค่ะทำได้แค่บุกไปแบ่งแต้มกับเคมโมเนเซ่ไป0-0นะคะส่งผลให้โดนนาโปลีจ่าฝูงทิ้งห่างไปแล้ว8คะแนนค่ะพูดถึงฟุตบอลบุนเดสลีกากันบ้างนะคะบาเยิร์นมิวนิกค่ะคว้าชัยชนะอย่างต่อเนื่องเป็นเกมที่ 9 ติดต่อกันแล้วนะคะรวมทุกรายการหลังจากที่เขาเปิดบ้านถล่มแวร์เดอร์เบเมนไปทั้งหมด6-1นะคะจบเกมนี้ค่ะทำให้เสือใต้ก็ยังนำจ่าฝูงอยู่นะคะแล้วก็เก็บเพิ่มเป็นทั้งหมด31 คะแนนจาก 14 นัดค่ะชนะขาดลอยพร้อมกับรั้งจ่าฝูงบุนเดสลีกาต่อไปค่ะ ฟุตบอลเซเรียอาอีกหนึ่งคู่ค่ะนาโปลีก็มีผลงานดีอย่างต่อเนื่องนะคะเก็บชัยชนะในลีกได้เป็นนัดที่ 10 ติดต่อกันหลังจากที่เขาเปิดบ้านเอาชนะเอมโปลีที่เหลือ 10 คนค่ะ2-0เก็บเพิ่มเป็นทั้งหมด38 คะแนนนำโด่งเป็นจ่าฝูงต่อเนื่องไปเลยค่ะ และค่ะสุดท้ายนะคะอูไนเอเมรี่ค่ะกุนซือคนใหม่ของแอสตันวิลล่านะคะเขาผ่านการรับงานหินมาแล้วค่ะโดยเข้ารับตำแหน่งกุนซืออาร์เซนอลนะคะต่อจากอาร์แซนเวนเกอร์ค่ะก่อนที่จะพาทีมจบในอันดับที่ 5 ของตารางแล้วก็เป็นรองแชมป์ยูโรปาลีกเจ้าตัวบอกว่าผลนี้นะคะเขาเตรียมตัวมาพร้อมยิ่งขึ้นค่ะสำหรับความท้าทายในการลุยพรีเมียร์ลีกคนที่ 2 นะคะซึ่งในเกมถัดไปค่ะเอเมรี่นะคะเขาจะต้องพาทีมไปลงสนามพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งนะคะสำหรับศึกคาราบาวคัพค่ะก่อนที่จะไปเยือนไบรตันแล้วค่อยเข้าสู่ช่วงพักแข่งฟุตบอลลีก 6 สัปดาห์ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนคงจะชอบแล้วก็ถูกใจกันนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live ด้วยค่ะวันนี้ต้องไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ